เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เพียง 22,500 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีครับสีก็ยังสวย มีชุดแต่งรอบคันด้วย ราคาถูกๆ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ขับเที่ยวขับโชว์ได้สบาย ขับใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่น ภายในโอเค ไม่แตกหักไม่ชำรุดครับสมบูรณ์ เบาะไม่ขาด แผงคอนโซลไม่แตกหัก หลังคามีสีแตกบ้างนะครับ สีมีแตกตำหนิบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ยังเงางาม ไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วนๆ ภาษี 66 ก็ต่อได้ปกติครับ พิกัดดูรถอยู่ลำพูน ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อโดยตรงได้เลย 22,500 บาทครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ